และความ Smart ที่ ห้า นะครับ ก็คือ Smart Protection and Legacy ก็คือความคุ้มครองที่ดีเยี่ยมนะครับ แล้วก็การส่งต่อที่ชาญฉลาด ภายใต้ความ Smart ข้อนี้นะครับ มี สาม ประเด็นที่น่าพูดถึงอยู่ ประเด็นที่หนึ่งนะครับ ก็คือหลักประกันชีวิตเนาะ สิ่งหนึ่งที่ เอ ไอ เอ Elite Income Prestige เนี่ยมีเหนือกว่าการลงทุนอื่นๆโดยทั่วไปก็คือการมีหลักประกันชีวิตให้นะครับ แน่นอนมันเป็นประกันเนาะ มันก็ต้องมีความคุ้มครองชีวิตเพิ่มเติมให้นะครับ โดยคุณลูกค้านะครับ ท่านใดที่ซื้อ เอ ไอ เอ Elite Income Prestige ไปนะครับ จะได้รับความคุ้มครองชีวิตตลอดสัญญาจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี โดยมูลค่าความคุ้มครองชีวิตเนี่ยนะครับ ทาง เอ ไอ เอ เนี่ยจะจ่ายให้ในจำนวนใดจำนวนหนึ่งที่มากกว่าระหว่าง สอง ตัวนี้ โดยเทียบระหว่าง สอง ค่านี้นะครับ หนึ่ง ก็คือ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยที่ชำระมาทั้งหมดนะครับ และหักเงินที่ถูกถอนออกไปกับ สอง มูลค่าหน่วยลงทุนของเบี้ยหลักนะครับ บวกกับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยหลักที่ชำระมาทั้งหมด และแน่นอนนะครับ ก็รวมส่วนของเงินลงทุนที่เกิดจากเบี้ย top up ด้วยนะครับ ดู สอง ค่าเนี่ยนะครับ ค่าใดที่มากกว่านะครับ ผู้รับผลประโยชน์ของท่านเนี่ยนะครับ ก็จะได้รับเงินก้อนนั้นไป ดังนั้นนะครับ เอ ไอ เอ Elite Income Prestige เนี่ยจึงเหมือนเป็นพอร์ตที่สร้าง Passive Income ให้กับท่านนะครับ รวมถึงเป็นความคุ้มครองชีวิตให้กับครอบครัว เป็นหลักประกันให้กับครอบครัวหรือคนที่ยังอยู่ข้างหลังของท่านได้อีกด้วย ประเด็นที่สองนะครับ ภายใต้ความ Smart ที่ห้านะครับ ก็คือตัวเงินออมและเงินลงทุนของท่านนะครับ จะได้รับการบริหารเนี่ยจากทีมบริหารเงินทีมเดียวกับที่บริหารเงินให้กับ เอ ไอ เอ นะครับ ซึ่งเมื่อคิดถึงประวัติศาสตร์ของ เอ ไอ เอ นะครับ ก็อยู่คู่กับคนไทยมา เอ่อ น่าจะ แปดสิบห้า ปีแล้วนะครับ ดังนั้นเรียกว่าผลงานและก็ความมั่นคงความสม่ำเสมอในการบริหารเงินเนี่ยน่าจะวางใจได้ในระดับต้นๆในประเทศไทยเลยนะนะครับ ดังนั้นจึงทำให้เกิดความสบายใจกับนักลงทุนได้มากนะครับ จากประวัติการทำงานในอดีตที่ผ่านมาของ เอ ไอ เอ และประเด็นที่สามนะครับ ซึ่งนับเป็นจุดเด่นอันนึงเขาเรียกว่า Smooth Transfer นะครับ เนื่องจากว่า เอ ไอ เอ Elite Income Prestige เนี่ยมันก็เป็นประกันควบการลงทุนนะครับ ดังนั้นก็จะมีส่วนของการประกันชีวิตด้วย ซึ่งก็จะเป็นเหมือนสะพานเชื่อมต่อไปถึงบักเก็ตที่สามนะครับ ที่เราพูดกันใน อี พี ที่แล้วนะครับ ว่ามันคือการลงทุนในระยะยาว แล้วก็อาจจะเป็นส่วนที่เราเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้ทั้งหมดก็ได้นะครับ